You. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เนื่องด้วย
Happy birthday to you.
รอบนี้ขออนุญาตเรียนเชิญประธานจัดงานวรพัฒน์อวยพรให้เพื่อนๆหน่อยในฐานะเป็นเจ้าของเค้ก
ก็ขึ้นมาบน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเพื่อนฝูงทุกคนก็สุขภาพดีๆเป็นปีเกิดใช่ไหมทุกคนเกิดปีนี้อยู่แล้ว
เกินไป70 ปี
ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง สุขีสุขีนะครับโอเคถูกหวยก็หวยบ่อยๆครับสุขภาพแข็งแรงสุขภาพสำคัญที่สุดโอเคนะครับใช่
Happy
โย ใช่โย ใช่โย ใช่ใช่ใช่
ว้าว แล้วก็
พี่
นักข่าวอีก